สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข แอม ฮัลโหลฮัลโหล one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ขึ้น 7 ค่ำ เดือน 3 ปีมะโรง นะครับ มะโรงไทยนะ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ เพราะว่าเป็นดิถีพิฆาตให้ฤกษ์ไม่ได้ นะครับ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ ในดวงชะตา ก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ นะ เพราะฉะนั้นก็อาจารย์ได้ทำคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ดูดวงชะตารายเดือนโน่นนี่นั่น ก็ให้คุณไปดูเอา นะครับ แล้วก็มีเคล็ดลับ มีของขวัญเสริมในเรื่องของความรัก ทั้ง 12 ปีนักษัตร นะ ก็ให้คุณไปทำตามนั้นได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีคู่นะ ถ้าใครยังไม่มีคู่ แต่ถ้ามีเมื่อไหร่แล้ว สิ่งนั้นก็ต้อง นำออกไปจะดีที่สุด นะครับ ไม่งั้นถ้าคุณยังปล่อยแช่ไว้อยู่ เดี๋ยวมันจะมาไม่หยุด <laughs> แล้วมันจะวุ่นวายสับสนกับชีวิตของคุณ นะครับ อันนี้ต่อ มาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันในขึ้น7ค่ำความฝันดีหรือร้ายก็จะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมด นะครับในดวงชะตา นะในวันนี้ <coughs> มาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคารมีทุกข์มากนะครับ สาหัวใหม่วันอังคารชนะศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารพัดภาคที่อยู่ ในดวงชะตา นะครับเดี๋ยวคุณ เตรียมรอ ฟังคลิป นะครับ3ผู้ยิ่งใหญ่ได้ เตรียมนะ3ผู้ยิ่งใหญ่ จะประสบความสำเร็จ นะครับแหมอันนี้กว่าจะมาทำคลิปรายวันได้โอ้ย <laughs> นะงานเยอะครับ ติดต่อวางแผน นะคำนวณดาวต่างๆ นะให้คุณเนี่ยหลอดพ้นปลอดภัยประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาครับ มีคนมาให้อาจารย์ดูฮวงจุ้ยออนไลน์อีกนะครับมันก็ อาจจะไม่ค่อยสะดวก <laughs> นะนู่นนี่นะหลายคนก็ไลน์มานะครับ นะท่านใดสนใจดูดวงชะตาเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลย นะครับ ก็แอดสแกน QR code ID Line ก็จะมี 15565699 มาไลน์นี้ก่อนนะครับ เวลาดูดวงชะตาดูผ่านไลน์นะ ผ่านไลน์แล้วก็ ทาง Facebook นะครับในช่วงนี้ก็คอเซ็นเตอร์มันเยอะนะ ก็ระวังการถูกหลอกลวงนะครับอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกคุณเนี่ยนะ ถ้าเป็นเบอร์ที่คุณไม่รู้จัก เป็นเบอร์ที่คุณไม่ได้นัดหมายอะไรใดๆไว้ไม่ได้อะไรเงี้ยให้คุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า call center แล้วเวลาคุณจะรับสายคุณต้องมีสตินะครับ คุณต้องนับ 1 2 3 แล้วพูดว่า action <laughs> คุณก็ต้องเล่นละคร ดูซิใครจะเล่นละครเก่งกว่ากัน นะครับก็แล้วแต่นะหรือทางที่ดีก็ไม่ต้องไปรับมันดีที่สุด ก็วางสายไปเพราะส่วนมาก call center มันจะโทรมาแค่สายเดียวเท่านั้นครับ นะโดยหลักๆกันนะมันจะโทรมาครั้งเดียว และครั้งต่อไปมันก็ไม่โทรแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่นะ <laughs> มันก็พัฒนาการหลอกไปเยอะแยะมากมาย AI นี่ก็อันตรายนะครับ สื่อออนไลน์โซเชียลต่างๆคุณเสพสื่อก็ต้องระมัดระวัง <coughs> แล้วช่วงนี้นะก็มีกระแสนะครับ สารตี่จูเอียะมาอีกแล้วครับ เมื่อปีก่อนนะปีที่แล้วอาจารย์เป็นคน นะ โปรโมทให้ติดให้ตั้งศาลตีจูเอียะความเป็นมงคล นะครับนู่นนี่นั่น นะ ลูกศิษย์ของอาจารย์หลายคนเนี่ยคุณไปถามสิ ถามเลยว่าอาจารย์ให้ฝังอะไรไหม ไม่มีครับ ให้คุณตั้งเองทั้งนั้นน่ะ อย่างที่บอกในศาลตีจูเอียะจะมีอยู่2อย่าง 1คือเจ้าที่แต่เดิม คุณต้องเข้าใจนะเจ้าที่แต่เดิมในบ้านนั้นๆนะครับเจ้าที่แบบนี้จะขึ้นสวรรค์ไม่ได้ตอนช่วงส่งเจ้า ขึ้น นะครับก็แล้วแต่กับ2เจ้าที่ตีจูเอียะที่คุณขอจากฟ้า องค์ฮกเต็กก็คือหมายถึงคุณจะต้องไปตั้ง โต๊ะบวงสรวงกลางแจ้งหันไปทางทิศทางในวันนั้นซึ่งความเป็นมงคลและขอ มีขั้นตอนวิธีการเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกไปให้ก็คือขอจากฟ้ามาครับ นะแล้วก็อัญเชิญเข้าบ้านคุณความเป็นมงคลมีอยู่2อย่างเท่านั้น นะไอ้เรื่องฝังนู่นนี่นั่นไม่มีครับ นะแล้วทำเองทำโดยง่ายนะแป๊บเดียวเสร็จ ลูกศิษย์อาจารย์หลายคนทำไปก็มีโชคลาภความสำเร็จค้าขายดี นะนำสินค้าเข้าตลาดได้ นำสินค้าเข้าเซเว่นได้ทุกอย่างราบรื่น เห็นไหม ตั้งปีที่แล้วประมาณสักตรุษจีนปีที่แล้วอ่ะ ลูกศิษย์อาจารย์ทำสินค้าเข้า ห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ย นะครับก็เข้าประมาณพฤศจิกามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> เห็นไหมราบรื่นสำเร็จและอาบแสงจันทร์ซะด้วยโอ้โหยังไงเนี่ย เสน่ห์เมตตามหานิยมครับ เพราะฉะนั้นถ้าพระจันทร์เต็มดวง วันไหว้พระจันทร์ในเดือนนี้ก็คือวันที่6 ตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมไว้ได้เลย นะ6 ตุลาคมว่าคุณก็ต้องรอช่วงพระจันทร์ที่สว่างสดใส นะครับเอาเป็นช่วงเวลาซึ่ง5 ทุ่มเป็นต้นไปนะ ก็เรียกว่าเข้าสู่เวลาของถอหวย นะครับโชคลาภและความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาพูดถึงนะ ในเรื่องของตีจูเอียะครับประวัติความเป็นมาเป็นไปคุณจะได้เข้าใจถึงที่มาที่ไปของท่าน นะครับ ก็คือประวัติมาจากประเทศจีนนะครับเรื่องเล่าตำนานนี่มานานแล้ว นะตีจูเอียะเนี่ยมาจากตั้งแต่สมัยราชวงศ์จิว ราชวงศ์จิวนะครับ ชื่อของท่านเนี่ยก็คือเตียเหม่งเต็ก นะครับเตียเหม่งเต็กเตียเหม่งเต็กเป็นใครก็คือพ่อบ้าน นะครับ ถ้าคุณเคยดูหนังจีนนะ พ่อบ้านจะเรียกนายท่านนายท่านคือพ่อบ้านเนี่ยจะดูแลทุกอย่างในบ้านให้เรียบร้อยเหมือนเป็นตัวแทนของเจ้าบ้าน คุณเคยดูหนังเปาบุญจิ้นไหม <laughs> ราชครูนะมีพ่อบ้านนู่นนี่นั่นไอคอมใช่ไหมไอคอม หลังค่อม นะเพราะในบ้านของคหบดีของจีนเนี่ยนะครับ มักจะเป็นบ้านของเศรษฐีมีความร่ำรวย นะครับมักจะมีพ่อบ้านอยู่เสมอนะสำหรับบ้านคนรวยเนี่ยอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกเนี่ยนะครับ ถ้าบ้านไหนมีศาลสี่จุเอียะอยู่ในบ้านถือว่าเป็นบ้านผู้ที่มีฐานะครับ ความร่ำรวย นะเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของเจ้าบ้าน นะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ คหบดีเนี่ยหรือนายท่านเนี่ยนะครับจะต้องเดินทางไปติดต่อธุรกิจนู่นนี่นั่นต่างจังหวัดทางไกล นะครับก็เรียกว่าคนจีนสมัยก่อนต่าง แคว้นใช่ไหม <laughs> ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะทางไกล นะครับก็ไปติดต่อธุรกิจนะครับนะยาวนานค้าขายอะไรก็ว่าไปนะครับพอมีอยู่วันหนึ่งนะในท่านเนี่ยก็มีความรู้สึกคิดถึง ลูกสาวนะครับจึงอยากให้ลูกสาวมาหา นะก็เลยส่งข่าวไปนะครับส่งข่าวไปถึงเตียเหม่งเต็กเนี่ยเตียเหม่งเต็กพอทราบข่าวว่านายท่านต้องการพบลูกสาวนะครับเตียเหม่งเต็กก็เลยเตรียมรถม้า นะครับขบวนเล็กๆมีคนใช้ติดตามไปสักคนหนึ่ง นะก็พาลูกสาวเนี่ยเดินทางนะข้ามจังหวัดเนี่ยนะครับพยายามมาหานายท่านนะ แต่พอขบวนมาอยู่ระหว่างทางเนี่ยนะครับทางไกลเนี่ยนะ แต่ก็พบกับปัญหาอุปสรรค นะครับก็คือสภาพอากาศแปรปรวนพบกับพายุหิมะขนาดหนัก นะครับความหนาวเย็นเนี่ยมากมายเลยจึงจนรถม้าเนี่ยเดินทางต่อไปไม่ได้จึงต้องพักอยู่กลางทาง นะครับแต่เตียมเตกก็เห็นถึงสภาพของคุณหนูเนี่ยหนาวสั่นมาก นะครับเตียมเตกก็คิดว่าเอ๊ะถ้าปล่อยไปอย่างนี้เนี่ยคงไม่ได้แล้ว คุณหนูก็อาจจะถึงชีวิตนะครับก็เลยยอมถอดผ้าเสื้อคลุมของตัวเองเนี่ยไปห่มคลุมร่างของคุณหนู นะครับแล้วก็พยายามเดินทางต่อนะออกจากพายุมรสุมเนี่ยนะครับพายุหิมะที่หนาวเย็นเนี่ยให้เร็วที่สุดไม่งั้นเนี่ยคงเอาชีวิตไม่รอดแน่นอน นะครับพอผ่านมาก็สามารถผ่านออกมาได้นะครับจากพายุหิมะ นะแล้วก็มาถึงตรงที่พักของนายท่าน นะครับเตียเมืองเต็กก็ให้คนใช้อีกคนนึงนะพาคุณหนูไปยังถึงอ้อมอกอ้อมกอดของนายท่านได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งพ่อบ้านก็ได้สิ้นใจอย่างสงบณตรงนั้นนะครับ พอนายท่านทราบข่าวนายท่านก็เดินมาที่รถม้านะครับก็ได้แสดงความเสียใจบอก ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ นะครับพอดวงวิญญาณของพ่อบ้านเนี่ยนะลอยขึ้นสู่สวงสวรรค์ นะครับพอเง็กเซียนฮ่องเต้ทราบข่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ กตัญญูรู้คุณเป็นอย่างดี นะครับ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ก็เลยแต่งตั้งให้เป็นเทพารักษ์คอยดูแลนะครับส่วนในท่านเนี่ยนะก็ได้ตั้งศาลนะครับให้กับพ่อบ้านเนี่ยเพื่อเป็นที่ระลึกนึกถึงนะครับถึงความซื่อสัตย์คุณงามความดีนะครับของพ่อบ้านนะ อันนี้คือประวัติความเป็นมานะครับของศาลตี่จูเอี๊ยะนะครับคุณจะได้มีความรู้มีความเข้าใจถึงที่มาที่ไปเป็นอย่างไร นะครับในการตั้งศาลเนี่ยก็เปรียบเสมือนพ่อบ้านคอยดูแลทุกคนภายในบ้านให้มีความสุขมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าบ้านไหนเนี่ยต้องการที่จะตั้งศาลตี่จูเอี๊ยะนะครับก็สามารถตั้งได้นะแต่ก็ขอให้ทำถูกต้องตาม วิธีนะครับนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมานะครับจะมาพูดถึงในเรื่องการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครจะสิงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยนะครับ ปัง นะได้เซียมซีใบที่56นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความปิติยินดีนะครับคุณก็จะมีความสุขมีความมั่นคงเป็นอย่างดีนะ สิ่งที่คาดหวัง นะครับหรือปรารถนาเนี่ยนะก็มีโอกาสสมหวัง นะความรักของคุณก็ดีอยู่แล้วครับ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร กิจการการงานก็ค้าขายราบรื่นเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาในเรื่องของการสมัครงานก็มีโอกาสได้งานทำคะแนนสอบก็ถือว่าได้คะแนนที่ดีนะ พูดถึงดวงชะตาสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องระวังในเรื่องของ ระบบเลือดความดันโลหิตนะครับ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจนะก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณนะ โอเค เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดพูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลืองเหลืองไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพูสีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้นนะ สีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้นะครับก็คือสีส้มสีหมากสุก นะครับทิศที่ดีคือทิศตะวันตกทิศที่ดีคือทิศตะวันออกประจำในวันนี้นะครับในดวงชะตา นะส่วนตัวเลขนำโชคเนี่ยนะครับก็จะมีตัวเลข8 7 5 8 7 5 คุณก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ได้ นะครับมาพูดถึงคนเกิดวันอังคารครับ คนวันอังคารเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความขยัน นะครับถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดคุณจะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังเอาไว้ นะครับต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวัน ให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพหรือเกี่ยวข้องกับช่องปากเหงือกและฟันร้อนใน นะครับระบบทางเดินอาหารกระเพาะนะต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการยอมรับเคารพนับถือ นะครับจากผู้มีอิทธิพลนู่นนี่นั่นให้ความเชื่อเกรงอกเกรงใจคุณดียกย่องให้คุณเป็นผู้นำนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีนะครับความรู้ความสามารถวิชาการของเจ้าชะตาส่งผลให้เป็นที่ยอมรับ นะครับปัญญาเนี่ยคือทรัพย์ นะคุณต้องมีความรู้เพราะพฤหัสบดีเป็นสี ก็เปรียบเสมือนดาวบุ่งเชียงนะครับคุณจะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถ นะครับเป็นนักปราชญ์เป็นอย่างดีนะ ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย นะครับถ้าใครมาคัดค้านคุณก็ค่อนข้างยากเพราะคุณเชื่อไปแล้ว นะครับก็มีโอกาสที่ดีเรื่องโชคลาภในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ถ้าสายมูก็พยายามมูในทิศทางที่ดีนะครับนะในทิศทางที่ดีนะ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับในเรื่องของการหารายได้เพราะเป็นอุตสาหะ นะคุณก็ต้องทำให้ดีที่สุดก็พอไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับ ต่อมาคนเกิดในวัน อาทิตย์คุณจะการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนวันจันทร์ไม่ค่อยดีนะครับระวังการถูกหลอกเชื่อคนง่ายตกน้ำตกท่า นะต้องระวังในวันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้เวลาสนุกแล้วสิ ดวงชะตาวันอังคารวันนี้ดาวพระราหูเสียอยู่นะครับ แล้วก็ดาวพุธดีแล้ว พุธไม่เสียแล้วนะครับ แล้วก็ศุกร์ก็ไม่เสียแล้วนะครับดีนะมีความสุข แล้วก็ดาวจันทร์ย้ายนะครับช่วง 01:49 นะ 01:49 จันทร์เข้าสู่ภพกา อยู่ราศีเมษเล็งชาวลัคนาราศีตุล มีโอกาสเริ่มการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับในดวงชะตาและจันทร์ในวันนี้ไม่ค่อยดีนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมามาพูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีน12เขียง นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เป็นวันลืมอีก <laughs> ลืมพูด ตอนต้นเห็นไหม แหม <coughs> วันนี้เป็นวัน กะซิง นะครับเป็นวันมังกรมังกรไม้ นะมังกรไม้ธาตุดิน นะครับในดวงชะตาเนี่ยก็ถือว่าคนปีจอไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นคนปีจอให้ร้องเพลงไก่จ๋า มันจะผ่อนคลายดวงคุณจะดีขึ้นผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับไม่พอมังกรได้ยินคุณร้องเพลงไก่จ๋าอ๋อร้องถึงเมียกูโอ้ยโอเคโอเคอะไรเงี้ยนะ วันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพนะครับหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบถังข้าวประตูห้องนอนนะครับ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเปิดร้าน ค้าขายเซ็นสัญญาออกรถโยกย้ายเดินทาง ตั้งศาลเจ้าที่ตีจูเยะนะครับ แต่งงาน นะวันนี้คนธาตุไม้มีกำลัง นะครับวันนี้ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะทิศโชคลาภก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ช่วงเวลาที่ดีก็คือ 10ช่วง7โมง นะ7โมงถึง9โมงนะครับบ่าย3โมงถึง1ทุ่ม5ทุ่มถึงตี 1นะสีเสริมประจำวันก็คือเขียวอ่อนเขียวเข้ม สีโชคลาภคือขาวเทาทอง นะครับในดวงชะตานะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันมังกรเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเกิดในวันนี้ก็ได้นะ เกิดในวันนี้นะครับเพราะว่าเห็นคนที่เกิดต้นไม้ใหญ่ดินมังกรอุดมสมบูรณ์ นะดีมีทรัพย์สินเงินทองใช่ไหม <laughs> แต่มันก็ต้องดูหลายอย่างประกอบนะครับ นู่นนี่นั่นเนี่ยนะ ต่อ มาพูดถึงดวงชะตาตามราศีจากเริ่มชาวลัคนาราศี เมษ คนราศีเมษชีวิตคุณเรื่องการงานดาวเสาร์ก็โอเคดีครับ มีคนให้ความเชื่อถือเรื่องงานคนเรื่องงานของคุณนะครับ ส่วนการเงินเป็นวินาศมีเกณฑ์การรายจ่ายแบบจ่ายเงินอย่างลับๆนะครับหรือมีคู่สัญญาให้การสนับสนุนช่วยเหลืออย่างลับๆก็ได้ ในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการ ดาวประจำตัวเนี่ยนะ อยู่สหัชชะติดต่อสื่อสารกับสังคม นะครับต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนราศีพฤษภในชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาว พระราหูยังไม่ดีนะ งานคุณมีปัญหานะครับหรือคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องงานก็ได้ นะและดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็วันนี้ถือว่าดีขึ้นแสดงว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์การปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น นะครับทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะไม่ทำอะไรซึ่งมากเกินตัวเนี้ยไม่ดีนะครับในเรื่องของการเงินอิทธิพลดาวพุธอยู่สู่พระ นะการเงินก็จะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน คนราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานดาวพฤหัสก็เป็นวินาศ นะการงานคุณอยู่เบื้องหลังไม่ต้องรีบร้อนมากนักนะครับ ในเรื่องของการเงิน ดาวพระจันทร์ก็เป็นมหาจักร และเป็นปฐุมเกณฑ์วันนี้ดวงชะตาดาวพระจันทร์เสียดวงคุณต้องระวังในเรื่องของชื่อเสียงด่างพ้อย นะครับระมัดระวังไว้นิดนึง ต่อมาชาวราศี กรกฎ คนราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยนะครับยังเสียหายอยู่ มีปัญหาบริวารไม่ดีคู่สัญญาก็ไม่ดีนะครับและดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินก็มีรายจ่ายอยู่ วันนี้ถ้าคุณจะพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับถ้าจะหยิบยืมอะไรก็แล้วแต่นะ ต่อมาชาวราศีสิงห์คนลัคนาราศีสิงห์ในชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนู่นนี่นั่นเดินทาง ต่างๆนานา นะครับและดวงชะตาคุณในเรื่องของการเงินเนี่ย อิทธิพลดาวพุธคุณไปอยู่อาลีเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีรายจ่าย นะครับแต่คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ นะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์คนราศีกันชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวพุธไปอยู่ปุตตะ นะดาวพุธก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาครับ ส่วนการเงินวันนี้มีเงินเข้า ได้เงินประสบความสำเร็จคนการหลายคนมีเงินนะ ถ้าคุณไม่มีแสดงว่าคุณมีปัญหาแล้วนะ ต่อมาชาวราศีตุล คนลัคนาราศีตุลเนี่ยตนุเป็นอริครับก็ต้องระมัดระวังเป็นธรรมดารอบคอบใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ให้ผ่านไปนะครับในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะในดวงชะตานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนราศีพิจิกในจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวพระอาทิตย์อยู่สหัชชะ การงานวันนี้พูดคุยติดต่อเจรจาราบรื่นเป็นอย่างดี นะครับส่วนการเงินก็ได้เงินประสบความสำเร็จ นะคุณจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชาวราศีพิจิก ต่อมาชาวราศีธนู คนราศีธนูจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยคุณจะได้เงินจากงานประสบความสำเร็จ นะในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระเสาร์คุณก็เริ่มดีขึ้น ถ้าคุณจะทำธุรกรรมในวันนี้ก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะครับแต่ก็เป็นหนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยแล้วก็เริ่มดีขึ้น ดาวศุกร์คุณวันนี้อาจจะเหนื่อยต้องขยันขันแข็ง นะจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินดาวพระราหูยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ นู่นนี่นั่นเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมเนี่ยดาวประจำตัวคุณไปเป็นพินทุบาทและดาวก็เสียอีก อึดอัดทุกข์ใจคุณดาวประจำตัวก็ยังเสียเป็นเดือนครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะวางแผนให้ดีชีวิตในเรื่องของการงานและการเงิน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน คนราศีมีนเนี่ยจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวฟ้า พฤหัสบดีการงานวันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับการเงินก็มีเงินเข้าดี ดาวศุกร์ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย นะแต่คุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามามีเกณฑ์ มีเพื่อนฝูงไปมาหาสู่นะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะ โอเคอันนี้ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง12ราศี ท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ